สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกล่องของขวัญจิ๋วกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กล่องของขวัญจิ๋วของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ พับก็ไม่ยากด้วย และก็สวยน่ารักด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ เราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังค่ะ เป็นเบอร์สองนะคะ แล้วเราก็ใช้ริบบิ้นเป็นสีเขียวค่ะ เหลือบมุกๆนะคะเราก็ตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นนะคะที่เป็นสีเงิน สองเส้นค่ะ และก็มีดอกกุหลาบสวยๆนะคะ เอาไว้ทำเป็นริบบิ้นของขวัญค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมแบบนี้เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นเราก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านที่มี ลุ้งๆเหลือบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหันด้านที่เป็นด้านๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการทบริบบิ้นกัน แบบนี้ค่ะ ให้เขาเท่าๆกันแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราจะพับครึ่งค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น นี่นะคะ พอหยิบออกมาแล้วเราก็จะเอาเส้นนี้นะคะ เส้นที่สองคล้องไปที่เส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามก็จะนำมาคล้องข้างล่างของเส้นที่สองค่ะ ส่วนเส้นที่สี่จะนำมาลอดทางซ้ายมือของ เส้นที่หนึ่งนะคะ ลอดไปเลย จากนั้นเราก็กางริบบิ้นค่ะ แล้วก็ล้วงริบบิ้นที่อยู่ข้างในค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐานสีเรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นเส้นตรงนี้นะคะ ข้างบนหนึ่งเส้นค่ะ พับลงมาข้างล่างเลย แล้วก็เส้นขวามือนะคะ คือเส้นนี้หนึ่งเส้นนะคะ พับไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างก็พับขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ เส้นซ้ายมือนี้เราก็จะนำมา ลอดช่องตรงนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ ล็อกริบบิ้นฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะล็อกฝั่งนี้ด้วย โดยกลับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ ใช้ริบบิ้นเส้นข้างบนนะคะ ขวามือตรงนี้พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือค่ะ พับไป ซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ เราก็พับขึ้นข้างบนค่ะ เส้นซ้ายมือจะพับไปขวามือ เห็นเหรียญไหมคะ ช่องเหรียญ พอเราพับมาอย่างนี้ก็จะไม่เห็นเหรียญแล้ว เป็นการซ่อนเหรียญนะคะ ตอนนี้ปลายก็จะมาเสียบเข้ากับช่องนี้ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ทีนี้ตัวเหรียญก็ไม่หลุดออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาพับริบบิ้นกัน โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือบนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นซ้ายมือพับไปขวามือค่ะ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นขวามือเราก็จะลอดช่องเป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ เราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เวลาเราจบเส้นไหนตรงนี้นะคะ เราก็จะพับเข้าลงมา นี่นะคะ พับลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ขวาไปซ้าย ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จบด้วย ข้างซ้ายลอดช่องนะคะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ริบบิ้นของเรานะคะ ก็เหลือสั้นแล้ว เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ก็จะหยุดอยู่ตรงที่ ริบบิ้นเป็นสีเงาๆนะคะ ทีนี้เราก็หันมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นจากเส้นข้างบน เส้นขวามือนะคะ เราก็พับลงมาเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ขวาไปซ้าย ข้างล่าง ขึ้นข้างบน และก็ซ้ายล็อกริบบิ้นนะคะข้างนี้ก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าจะเหลือเส้นอยู่เส้นเดียวนะคะ ก็จะทำให้เราไม่งงนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆจนจบค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินทั้งสองด้านนะคะ ออกให้หมด นี่ค่ะ ตัดทั้งข้างล่างข้างบนเลย พอเราตัดข้างล่างข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งกล่องของขวัญกันนะคะ ตรงนี้ก็ยืดยืดได้ค่ะ ยืดขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ให้มันแบนลงไปมาก เดี๋ยวเราก็มาตกแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็เตรียมนะคะ ตัวที่เป็นริบบิ้นสีเงินค่ะ เวลาที่เราจะตัดริบบิ้นสีเงินนะคะ ให้เราเอาริบบิ้นนะคะมาวาง นี่นะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดู ให้เรามาเทียบตรงกล่อง นี่นะคะ แล้วเราก็จะได้ความยาวของเขาก็ตัดออกมา แล้วก็นำเอาเทปกาวสองหน้าค่ะมาแปะไว้นะคะ อย่างนี้เลย ทีนี้เราก็มาลอกออกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอามาแปะไว้ตรงก้นของ กล่องนะคะ ตรงนี้ ให้เขาปิดตรงที่เป็น ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นแบ่งกลางๆ ของกล่องอะค่ะ จะได้ไม่เห็นตรงส่วนนั้นซึ่งไม่ค่อยสวยนะคะ อาพอได้ฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็แปะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็เริ่มต้นจากข้างล่างนะคะ ตรงกลาง ก็แปะไป ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียที่จะทำให้สวยงามกว่านี้นะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ใช้เทปกาวสองหน้านะคะ แปะตรงกลางของกล่องของขวัญค่ะ เพื่อเราจะได้นำเอาดอกไม้สีชมพูนะคะ แปะตรงกลาง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็น ริบบิ้นก็ได้นะคะ ริบบิ้นก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่เราอยากจะได้เป็นดอกไม้ค่ะ เพราะดอกไม้อันนี้น่ารักมาก ถ้าเกิดว่า เอ่อ ตรงกลางนี้อยากให้เป็นกาวร้อนก็ดีค่ะ จะได้แปะแล้วเขาจะได้อยู่ ถ้าเกิดว่าใช้เทปกาวสองหน้าก็อาจจะหลุดได้ค่ะ นี่นะคะ ทำไม่ยากเลย กล่องของขวัญจิ๋ว แล้วก็น่ารักมากๆเลยด้วยค่ะ สวยน่ารัก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องของขวัญจิ๋วน่ารักของเรา